นิ่วในกระเพาะปัสสาวะนะคะ ก็จะเป็นหนึ่งในโรคที่เราอาจจะไม่รู้ตัวค่ะว่าเป็น เนื่องจากว่าโรคที่ทำให้เกิดนิ่วในกระเพาะปัสสาวะเนี่ย อาการมันอาจจะเหมือนกับกระเพาะปัสสาวะอักเสบธรรมดา หรืออาจจะเหมือนกับคนสูงอายุที่ปัสสาวะผิดปกติ ถ้าเกิดเราไม่ได้ตรวจเราก็จะไม่ทราบค่ะ นิ่วในในทางเดินปัสสาวะทั่วไปอะค่ะ ก็เกิดจากการจับตัวกันของสารเคมีในน้ำปัสสาวะที่ไม่สมดุลนะคะ ทำให้เกิดเป็นตะกอนนิ่วแล้วก็ใหญ่ตัวขึ้นมา อาจจะเกิดจากการดื่มน้ำน้อย เกิดจากสารบางอย่างในน้ำปัสสาวะที่เยอะเกินไปนะคะ เช่นแคลเซียมนะคะ หรือว่ามีสารที่ป้องกันการเกิดนิ่วน้อยเกินไปนะคะ อันนี้ก็อาจจะเกิดจากการทานอาหารหลายๆอย่างได้นะคะ เช่นผักบางอย่างกะหล่ำปลีถ้าทานมากๆก็อาจจะเร่งการเกิดนิ่วนะคะ หรือว่าอาจจะเกิดจากโรคทางร่างกายชนิดอื่นหรือโรคทางพันธุกรรมนะคะ ในประเทศไทยอะค่ะ เราพบว่าผู้ป่วยโรคนิ่วในทางเดินปัสสาวะมีสูงติดอันดับโลกนะคะ เนื่องจากประเทศบ้านเราเป็นเมืองร้อน น้ำที่เราดื่มเข้าไปอาจจะไม่เพียงพอในการชะล้างลงมาในทางเดินปัสสาวะ ก็จะทำให้เกิดเป็นนิ่วได้ง่ายขึ้น นิ่วในกระเพาะปัสสาวะเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในประเภทของนิ่วที่พบได้ อาการที่คนไข้จะมาเนี่ยก็อาจจะมีอาการเหมือนกระเพาะปัสสาวะอักเสบหรือติดเชื้อนะคะ ซึ่งถ้าเราไม่ได้พบแพทย์เราไปซื้อยาทานเองนะคะ ก็อาจจะพลาดโอกาสในการตรวจหาสาเหตุ นิ่วในกระเพาะปัสสาวะนะคะ เนื่องจากเกิดได้จากหลายสาเหตุ แต่ว่าหนึ่งในสาเหตุที่เป็นสาเหตุหลักก็คือเกิดการสะสมหรือขังของตัวน้ำปัสสาวะค่ะ ที่มันไม่ได้ระบายมาตามที่ควรจะเป็นนะคะ เช่นคนไข้ที่ไม่สามารถปัสสาวะเองได้ คนไข้ติดเตียง คนไข้ที่ใส่สายสวนปัสสาวะ คนไข้ที่มีความพิการในทางเดินปัสสาวะนะคะ ส่วนสาเหตุอื่นๆที่อาจจะพบได้เช่นกันแต่น้อยกว่า ก็เช่นในคนไข้เด็กที่มีภาวะขาดโปรตีนอย่างรุนแรงก็ทำให้เกิดนิ่วประเภทนี้ได้เช่นกัน หรืออาจจะเกิดจากนิ่วที่ก่อตัวในไตแล้วหล่นลงมานะคะ แล้วมาหยุดที่กระเพาะปัสสาวะ แล้วเริ่มก่อตัวใหญ่ขึ้น อันนี้ก็จะเป็นนิ่วที่พบได้ในกระเพาะปัสสาวะเช่นกันค่ะ ความเสี่ยงของการเกิดนิ่วในกระเพาะปัสสาวะ หรือนิ่วในโดยรวมของทางเดินปัสสาวะเลยเนี่ยค่ะ พบว่าในผู้ชายเนี่ยค่ะมีสัดส่วนที่อาจสูงกว่าผู้หญิงเล็กน้อยนะคะ อาจจะเนื่องจากว่าในทางเดินปัสสาวะผู้ชายมีความซับซ้อน ในเพศชายค่ะ เนื่องจากมีทางเดินปัสสาวะที่ระยะทางยาวกว่าเพศหญิงค่ะ ก็อาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดนิ่วในทางเดินปัสสาวะ หรือในแม้แต่ในกระเพาะปัสสาวะได้ง่ายกว่าเพศหญิงค่ะ คนที่เคยเป็นนิ่วในทางเดินปัสสาวะนะคะ เมื่อรักษาหายแล้วมีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นนิ่วกลับมาใหม่ได้สูง สิบ เท่ามากกว่าคนทั่วไปเลยค่ะ ในการที่จะเกิดนิ่วขึ้นมานะคะ ถ้าเมื่อไรก็ตามที่เรารู้ตัวว่าเราเป็นคนที่เคยเป็นนิ่วแล้วหายแล้วนะคะ ก็ยิ่งควรต้องหมั่นติดตามการรักษาหรือติดตามอาการเฝ้าระวังอาการนะคะ อย่างน้อยควรไปพบแพทย์อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งค่ะ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่นิ่วเริ่มก่อตัวขนาดเล็กๆเนี่ยค่ะ การรักษาหรือการกำจัดมันเนี่ยง่ายกว่าแล้วก็ประหยัดกว่าสะดวกกว่า การที่จะรอให้นิ่วมีขนาดใหญ่มากๆ ต้องใช้การผ่าตัดนะคะ หรือมีภาวะแทรกซ้อนแล้วก็จะทำให้การรักษายุ่งยากมากขึ้นค่ะ ส่วนใหญ่ถ้ามีความสงสัยอะค่ะหรือมีอาการที่ทำให้สงสัย เช่น ปวดปัสสาวะมากๆ บ่อยๆ มีเลือดปนในน้ำปัสสาวะ มีอาการเจ็บหรือแสบท่อปัสสาวะตอนที่เราไปห้องน้ำ หรือมีแม้แต่เศษนิ่วหลุดออกมา อันนี้เป็นอาการทั้งหมดที่ทำให้เราสงสัยนิ่วในทางเดินปัสสาวะนะคะ ถ้าเราตรวจเบื้องต้นเราอาจจะตรวจที่การตรวจปัสสาวะก่อน แล้วก็อาจจะต้องใช้การตรวจเพื่อดูรูปร่างหรือดูภาพนะคะ อาจจะต้องทำอัลตราซาวด์ทางเดินปัสสาวะ หรือแม้แต่ตรวจมากกว่านั้นอาจจะต้องทำเป็นเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ดูระบบทางเดินปัสสาวะค่ะ นิ่วในกระเพาะปัสสาวะนะคะ ถ้ามีขนาดเล็กเราอาจจะใช้เป็นวิธีให้ยาขับยาละลายได้ แต่ถ้าขนาดใหญ่ขึ้นมา โดยที่เราประเมินแล้วว่าไม่สามารถหลุดออกมาเองได้ง่าย อาจจะใช้เป็นวิธีส่องกล้องเพื่อใช้เลเซอร์สลาย หรือว่าส่องกล้องเพื่อขบออกนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่นิ่วมีขนาดใหญ่เกินไป <laughs> เช่นใหญ่เกินกว่าเครื่องมือที่เราจะสามารถใช้ได้ เช่น สามถึงห้า เซนเป็นต้นไปนะคะ อาจจะจำเป็นต้องใช้เป็นการผ่าตัดเข้ามาร่วมด้วยค่ะ การปฏิบัติตัวเบื้องต้นสำหรับคนเป็นนิ่วที่ไม่อยากจะเป็นอีกหรือป้องกันนิ่วก็คือต้องดื่มน้ำให้เพียงพอค่ะ ถ้าเมื่อไหร่น้ำปัสสาวะของเรามีความเข้มข้นสูง มีสีเข้มนะคะ ก็มีโอกาสที่เราอาจจะเสี่ยงต่อการเกิดนิ่วในกระเพาะปัสสาวะหรือในทางเดินปัสสาวะได้ค่ะ ถ้าเรามีอาการผิดปกติควรจะไปตรวจแต่เนิ่นๆนะคะ ไม่ควรปล่อยปละละเลยและสำหรับท่านใดที่ต้องการคำแนะนำเพิ่มเติม หรือต้องการปรึกษาเกี่ยวกับระบบทางเดินปัสสาวะ หรือนิ่วในทางเดินปัสสาวะสามารถเข้ารับการปรึกษาได้ที่ศูนย์ศัลยกรรมทั่วไปชั้นหนึ่ง BPK9 นะคะ